เออ เฮ้ยเอวี่กลับรถไปตรงนั้นเลยดิตรงนั้นน่าเป็นทางด่วนเหรอ
อย่านะไอ้ดีโดแมน เอ้ยกูบอกกี่ทีแล้วอย่าเฮีย รถเสียใช่ไหมเนี่ยโอ้พ่อไม่ตาย มันเกิดอะไรขึ้นวะเฮฟวี่ไอ้ดีโมแมนมันเมาไงมันเลยพากูเข้าข้างทางอย่างงี้เนี่ย เฮ้ยเพื่อนกูแต่ละคนแม่งก็ปัญญาอ่อนชิบหายเลย
โมแมนมึงโอเคไหมอ่ะ
เกลือเกสดีแต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเคารพต่อเสาไฟฟ้านี่เพราะเสาไฟฟ้านี่มันอยู่มานานมากแล้วเราไปฆ่ามัน เอ้ยกูละเหนื่อยใจกับพวกเคี้ยนี่จริงๆแม่งปัญญาอ่อนชิบหาย
เดโมแมนมันตายอีกแล้วอ่ะ
เรามาทำความเคารพต่อเดโมแมนกันเถอะแต่กูเลยเหนื่อยใจกับพวกแม่งจริงเอ้ยเฮฟวี่ไม่โทรหาอะไรโทรหาสิธัญญาเหรอไอ้แหละกูมารับพวกมึงโดยเฉพาะ ไอ้เฮียเดโมแมนมันโดนเสาไฟฟ้าทับ
พวกมึงมาดื่มเหล้ากันเถอะ เออเฮียอะไรเนี่ยเอ้ยว่าเออ เอ้ย
หยุดเนี่ย
เชี่ยอะไรวะน่ะ
เดโมแมนหยุดพูดเลยเฮีย
เฮ้ยกูติดอยู่ใน Backroom เนี่ยทำไมกูเหงาจังเลยวะเฮ้ยเดโมแมนมึงมาทำเฮียอะไรตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยกูกลับมาแล้ว
เชี่ยวะ ไม่คุ้นตาเลยวะ เนี่ยไปเดินไปเดิน
อย่าไปเชื่อเลยเฮ้ยนี่มันหุ่นกระป๋องปัญญาอ่อน3ตัว ชิก้าเฟดดี้ เลบอนนี่น้ำมัน
เป็นเหี้ยอะไรของมันวะ
โอ้ยเฮียกูเพิ่งเคยเห็นคนเมาขนาดนี้ วันนี้โซเจอร์ผู้นี้จะมาล่าผีอย่างพวกแกเองผีอยู่ไหนวะ
เฮฟวี่มันมีอะไรน่ากลัวไหมอ่ะ
แค่หุ่นกระป๋องปัญญาอ่อน3ตัวแน่แหละ
โอเคข่าวร้ายคือดีโมแมนหายแต่ข่าวดีคือกูกลับบ้านละ
มึงต้องอยู่ช่วยเพื่อนไอเด็กเปรต
โอเคงั้นก็ได้
โอ้วีโอ้วีดูดิสิเปิดปิดเปิดปิดบ่
ไอ้กระต่ายหน้าโง่มันหายไปอ่ะ
ไหนกูลองปิดอีกทีดิมืดเลย โอ้มาแล้วไฟเฮ้ยสเกล โอ้ยเฮียเพื่อนกูหายไป2คนเลย เฮ้ยเฮฟวี่กูไปเยี่ยวก่อนเด้อไปละ สีอยู่ละสิโอเคผ่าน โอ้ยแม่มันจ้องกูอย่างว่าดีโอเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ ลาลาลาโอ้ พับไป เออโอ้ยประตูไม่เปิดไปได้สงสัยพัง โอ้โหไม่พังสามห้องเลยเว้ยเอออย่างน้อยก็มีถังเลยว่ะ สบายใจ ยีแม่ โอ้โหเป็นปากว่ะ อย่างนี้มึงต้องเจอกินปากกู อ้าวมึงมานี่ไปเลย มึงอยากโดนหมัดแห่งคนอเมริกาไหมโดนกูแม่ง โดนกูแน่ตีนเอาไอ้เหี้ยเอาถังขยะมารับโอ้ยกูได้อาวุธใหม่ละ มึงโดนชิดชู่เหรอมึงโดนชิดชู่เหรอไอ้เหี้ยมึงโอ้ยหลบหลบหลบอ้าวมึงมาละ สมกับที่กูได้อาวุธใหม่จริงๆเลยว่ะมานี่กระต่ายโง่ๆไปโอ้กูได้อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่หายใช่ไหมไม่เป็นไรมาโอ้โหรสชาติคลี่อร่อยอ้าย โอ้โหหมัดโคตรแรงเลยว่ะแม่งเป็นหุ่นยนต์ช่างแม่งมาเดี๋ยวเปิดหน้ากากให้ยาโอ้ยมันดึงไม่ออกว่ะยาปั๊มเบื่อ โอ้ my god เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้เหมือนกูจะโดนจดจะโคกว่ะช่างแม่งนี่โอ้ Skibidi dop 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 yes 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 เป็นไง Skibidi dop ไปเลย มึงยังไม่ตายเหรอไอ้เหี้ย โห มึงนี่ถึกจริงๆแต่เดี๋ยวมึงตายแน่ไอ้เหี้ยได้นะมึงเดี๋ยวมึงเจอเยื่อพระบิดานี่เอาไปเลยแดก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักเออไอหัวควายเอ้ยเสื้อกูเปียกน้ำมันหมดเลยไอ้เหี้ย ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็รอดูภาคต่อไปได้เลยเดี๋ยวกูรีบภาค